สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้อากาศแจ่มใส ท้องฟ้าปลอดโปร่ง คุณครูเฟิร์นมีหน่วยการเรียนรู้เรื่องท้องฟ้าบอกเวลามาฝากเด็กๆค่ะ เด็กๆทราบกันไหมคะว่าโลกของเราเนี่ยสามารถแบ่งช่วงเวลาได้กี่ช่วงเวลาเอ่ย เก่งมากค่ะ แบ่งได้สองเวลานั่นเอง ได้แก่เวลากลางวัน และเวลากลางคืนค่ะ แต่ว่าทั้งสองเวลานี้จะมีความแตกต่างกันอย่างไร เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เวลากลางวันคือช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้น จนถึงพระอาทิตย์ตกค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าสัญลักษณ์ของเวลากลางวันก็คือพระอาทิตย์ ในเวลากลางวันจะมีแสงสว่างจากพระอาทิตย์ ทำให้เรามองเห็นก้อนเมฆและสิ่งต่างๆได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ ส่วนสภาพอากาศในตอนกลางวันก็จะมีอากาศที่ค่อนข้างร้อน ในช่วงเวลากลางคืน คือช่วงเวลาที่แสงของพระอาทิตย์หายไป ทำให้เราเห็นดวงจันทร์ชัดขึ้นค่ะ ซึ่งสัญลักษณ์ของเวลากลางคืน ก็คือดวงจันทร์ค่ะ ในเวลากลางคืน ท้องฟ้าจะมืด ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆไม่ค่อยชัดเจนนักค่ะ จะเห็นก็แต่แสงจากดวงจันทร์ และดวงดาวค่ะ และสภาพอากาศในตอนกลางคืน ก็จะมีอากาศที่ค่อนข้างเย็นนะคะ โอ้โห ในตอนกลางวันและก็กลางคืนแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะ ในตอนกลางวันจะมีพระอาทิตย์และมีแสงสว่าง ส่วนตอนกลางคืนจะมีดวงจันทร์และท้องฟ้าที่มืดค่ะ ในครั้งหน้าคุณครูเฟิร์นจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมในตอนกลางวันและกลางคืนค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ต้องรอติดตามนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเฟิร์นคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ